สวัสดีจ้าแม่สิทธิ์จ้าแม่สิทธิ์มาอัปเดตข้อมูลข่าวเกี่ยวกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำและรายงานราคาทองคำประจำวันนี้ประจำวันที่ ยี่สิบหก เดือนตุลาคมปี สองห้าหกสาม ราคาทองคำสปอตเช้าวันจันทร์สัปดาห์สุดท้ายของเดือนตุลาคมราคาปรับตัวลดลงหลุด หนึ่งพันเก้าร้อย ดอลลาร์ ตลอดทั้งสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะราคาปรับตัวลงน้อยกว่า ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ โดยกองทุน SPDR นะคะเทขายทองคำสุทธิ แปดจุดเจ็ดหก ตันสำหรับราคาทองเช้าวันนี้เช้าวันที่ ยี่สิบหก เดือนตุลาคมปี สองห้าหกสาม ประกาศราคาครั้งที่หนึ่งเวลา เก้านาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทีราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อ สองหมื่นแปดพันหนึ่งร้อย บาทขายออก สองหมื่นแปดพันสองร้อย บาททองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเก้าสิบเอ็ด บาท ยี่สิบ สตางค์ขายออก สองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย บาทราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำประจำวันที่ ยี่สิบหก เดือนตุลาคมปี สองห้าหกสาม ประกาศราคาครั้งที่หนึ่งเวลา เก้านาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทีราคาครั้งที่หนึ่งนะคะก็คงที่จากวันเสาร์ที่ผ่านมา แม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ก็ต้องรอติดตามนะคะว่าตลอดทั้งวันนี้นะคะ สมาคมค้าทองคำจะประกาศราคาออกมากี่ครั้งนะคะและก็ราคาจะเป็นยังไงบ้างนะคะส่วนในช่วงบ่ายนะคะแม่สินก็จะนำบทวิเคราะห์ราคาทองนะคะในช่วงบ่าย มาฝากอีกครั้งหนึ่งนะคะถ้ามีคำถามอะไรนะคะหรืออยากจะสอบถามข้อมูลอะไรหรืออยากจะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเกี่ยวกับสถานการณ์ราคาทองคำแนวโน้มราคาทองคำในช่วงนี้นะคะก็สามารถแสดงความคิดเห็นเข้ามาได้นะคะก็จะได้แลกเปลี่ยนข้อมูลกันนะคะยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่สินด้วยนะคะกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่แม่สินนำเสนอในทุกๆวันคลิปต่อจากนี้นะคะก็จะเป็นราคาทองหนึ่งสลึงราคาทองสองสลึงนะคะยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้แม่สินด้วยนะคะขอบคุณทุกการติดตามและรับชมแล้วพบกันใหม่ขอบคุณค่ะ